ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมิถุน สำหรับชาวราศีมิถุนคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกันย์ ชาวราศีธนู ชาวราศีมีน คุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศีเลยนะครับ เช่นคุณคนราศีเมษ คุณคนราศีพิจิก คุณเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในราศีมิถุน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คืนนี้วันที่ผมเห็นสมการคือวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสี่ เมษายน สองห้าหกแปด คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้สองวันถึงสามวัน และเกิดหลังได้สองวันถึงสามวัน อิทธิพลทั้งหมดเจ็ดวัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือ ดาวอังคารศูนย์รังสีกับดาวทิพย์โครโนส เท่ากับจุดเจ้าตาอาทิตย์ ความหมายจะแปลว่า บุรุษผู้ปฏิบัติ การตามอำเภอใจ หรืออย่างอิสระเสรี อ่า แล้วก็ สูตรมูลฐานของผู้อำนวยการ หรือผู้จัดการผู้ยิ่งใหญ่ รากฐานใหญ่โต หัวหน้าบ้าน อ่า อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมัน คราวนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานเรื่องเงินโอกาสที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าชะตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ในราศี มิถุนนะครับ ที่ค่าองศาที่ ยี่สิบเก้า องศาราศีมิถุน อ่า สิบสี่ ลิบดา ยี่สิบเก้า องศาราศีมิถุน สิบสี่ ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นไป คราวนี้ จุดที่มันศูนย์รังสีเนี่ย ได้รับอิทธิพลของ ดาวเนปจูน ตรงนี้ก็จะตีความหมายได้ว่า คุณอาจจะมีกิจกรรมที่การติดต่อทางโลกออนไลน์ แล้วก็ ติดต่อทางโลกไซเบอร์ หรือเรื่องต่างประเทศ หรือสิ่งที่คุณ ไม่ได้คาดคิด หรือว่าคิดว่ามัน น่าจะเกิดแล้วมันไม่ได้เกิดแล้วมันหายเงียบไป มันก็อาจจะมีโอกาสที่แบบ เอ่อเข้ามา ข้องเกี่ยวกับ ตัวของคุณอีกครั้งหนึ่ง และ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาดูนี้จุดที่มันศูนย์สี่ตรงนี้นะครับ เขาทำมุม ศูนย์องศากับดาวพฤหัส กับจุดเจ้าตาเมริเดียน เอ่อพฤหัสมันคือความสำเร็จเรื่องต่างประเทศ กิจกรรมที่เกี่ยวเรื่องความรู้ก็ได้ แล้วก็โชคใหญ่ก็ได้ เมริเดียนมันคือตำแหน่งหน้าที่การงาน ซึ่งตรงนี้ในความหมายใน ดวง Uranian สามารถที่จะตีความหมายไว้ว่า ผู้จ่ายเงินโชคลาภจากรัฐ เงินจากคดีความ สามารถปฏิบัติ การได้โดยเสรี ต้องการฝ่าฟันไปจนถึงที่สุดด้วยตนเอง เป็นผู้นำที่มีโชค เป็นตัวของตัวเอง โชคลาภจากกิจกรรมของตนเอง ยินดีปรีดาต่อการแสดงความรัก หรือการมั่นอ่า ความสุขใจคืออันนี้มันมัน มันเป็นเรื่องราวนี้ ทิศทางบวกนะ เออ แล้วก็เอ่อได้รับอิทธิพลของ ดาวยูเรนัสสุรสีกับดาวอาทิตย์ วาคนุส อันนี้ก็จะตีความหมายว่าแปลแปลได้ได้ได้ ได้อย่างหนึ่งว่า เอ่อ กิจกรรมที่มีเรื่องของ อันใหญ่หลวงเกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดฝัน ตรงนี้อาจจะหมายถึงเรื่องงานเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะแบบมาแบบที่คุณแบบไม่ได้คาดคิด ไอ้คำว่าไม่ได้คาดฝันเนี่ยมันก็คือดาวเนปจูน เนปจูนเนี่ย ที่จุดที่สุดรังสีที่ผมบอก ดาวเนปจูนนี่ก็คือหมอกควันแก๊สน้ำมันสภาวะ คลุมเครือไอระเหยของเหลวไม่เปิดเผยอย่างเงี้ย สิ่งที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น หรือการติดต่อทางโลกออนไลน์ที่เราแบบ เออมันน่าจะเกิดขึ้น แล้วมันก็แบบผ่านเข้ามา ในความรู้สึกของเรา อาจจะหมายถึงงานที่มีการติดต่อที่เราเห็นหรือว่าเรื่องความสำเร็จ ที่เอ่อมาทางโลกออนไลน์ นะความรักก็ได้ด้วย นะ และเอ่อ ตรงนี้มันก็จะเป็นทิศทางบวกเลย ที่ดี ในเรื่องของงานเรื่องของเงินที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักที่ดีก็สามารถที่ตีความหมายว่า กิจกรรมที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันเนี่ย มีโอกาสที่จะมี เรื่องของการขยายตัวความรักความสัมพันธ์ว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสความรักความสัมพันธ์ที่มันเติบโตมากขึ้น นะ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของความรัก ทีนี้ถ้ามาดูด้านลบ อ่า ด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานเงินที่มันแย่ๆ เอ่อ เนปจูนเนี่ยด้านลบมันแปลว่าสภาวะไม่ชัดเจน คุณอาจจะทำงานเสร็จ แต่เขาอาจจะยัง เอ่อ ไม่จ่ายเงินคุณครบ หรืองานที่คุณทำคุณอาจจะรู้สึกว่า มันน่าเบื่อมาก แต่คุณก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณก็ยังต้องทำอยู่ คืองานใหม่ก็ยังไม่ได้ ทำไปก็แบบว่าเหมือน เงินก็ไม่พอใช้ หรือแบบ ทำแบบ ทำแล้วทำแก้แก้ไปแก้มามันก็ไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้ เป็นความรู้สึกที่น่าเบื่อ อันนี้มันก็จะเป็น ด้านลบเลยนะ ด้านลบในเรื่องของงานเรื่องของเงิน ที่แย่ๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าเป็นด้านลบ เรื่องความรักที่แย่ๆนะ เนปจูนเนี่ยจะมีสภาวะที่ไม่ชัดเจน คลุมเครือ เอ่อ การหลอกลวง คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้เขา ไม่ค่อยได้คุยกับเรา ไม่ค่อย ส่งข้อความมา หรือว่า ปกติทักไปก็จะตอบทันที แต่นี่แบบอ่านก็ไม่อ่าน อะไรเงี้ย เราอาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจ ซึ่ง เราก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เออ ทำไงดีนะ แต่ว่า คุณอาจจะไม่ต้องคิดอะไรมาก อาจจะเป็นช่วงความรู้สึกที่มันแย่ๆที่มันเกิดขึ้น เราก็ไม่ต้องกังวล นะ เดี๋ยววันสองวันก็กลับมาคุยกับเราเองเงี้ย มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องแย่ๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า คราวนี้เนี่ย เอ่อ เราจะ เรียกว่าไงอ่ะ เรามาจะสรุปคลิปนี้กันนะครับ ใครดูครั้งแรกจะงงๆฟังไม่รู้เรื่องก็ฟังหลายๆรอบนะครับ แล้วก็ผมมีสมาชิกใครอยากสนใจอยากสมัครสมาชิกรายเดือน มีสองช่อง ช่องแรก Uranian หนึ่งร้อยบาท ช่องที่สอง Uranian Line แปดสิบบาท คุณเป็นสมาชิกสองช่อง ผมจะหาจุดเก้าตาฟรี มูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท คุณจะได้รู้ว่า คุณเป็นคนราศีไหนนะครับ ค่าองศาเท่าไหร่ แล้วก็ เอ่อ คลิปทั้งสองช่อง จะไม่เหมือนกัน เป็นคนละคลิป แล้วก็ได้ดูคลิปของคนอื่นล่วงหน้า สามสิบ วันขึ้นไปนะครับ ระหว่างดูไม่มีโฆษณา โฆษณาจะไม่มี แล้วก็ สำหรับคนใช้ iPhone จะไม่เห็นปุ่มสมัครคุณก็ทักมา ผมหาวิธีสมัครให้นะครับ ใครเห็นปุ่มสมัครทำให้เป็นคุณก็ทักมาจะไลน์ผมได้ ก็ขอขอบคุณสมาชิกนะครับ ถ้าไม่มีสมาชิกผมคงไม่ได้มาทำคลิปแน่นอน อ่ะทีนี้เรามาสรุปคลิปนี้กันดีกว่า เอ่อเรามาดูดาวอังคาร ดาวอังคารในการโคจรจริง นะช่วงเวลานั้น และอิทธิพลของราศีเมษคือการเกิด ความกระตือรือร้น active แล้วมาเจอจุดเจ้าตาอาทิตย์ อาทิตย์เนี่ย เเขาได้รับอิทธิพลของดาวศุกร์ ในราศีศุกร์อิทธิพล ก็คือศุกร์นี่ก็คือเรื่องเงินความสุขใจ ตรงนี้ก็แปลว่าคุณทำงานคุณได้เงิน อาจจะมีเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามา ที่ทำให้คุณมีความรู้สึก พึงพอใจได้ นะ เออแล้วก็เรื่องเงินก็ได้ หรือบางคนอาจจะไม่ได้เงินแต่ก็เออทำงานโอเคพอใจงานออกมาดีอย่างเงี้ย หรือบางคนมีความรักที่อยู่แล้วช่วงนั้นอาจจะรู้สึกดีมากขึ้น แล้วก็เรามาดูดาวทิพย์โคโนส อ่านความหมายดาวทิพย์โคโนสให้คุณฟังนะเพราะว่า คุณจะได้ไปประยุกต์อาชีพสิ่งแวดล้อมของคุณ ดาวทิพย์โคโนสนี่แปลว่า สูตรพื้นฐานสำหรับทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เด่นเป็นพิเศษ ที่เหนือกว่าสิ่งทั่วไป ที่อยู่เหนือสิ่งธรรมดาสามัญ อำนาจบริหารความหมายทั่วไปผู้ใหญ่หัวหน้าครอบครัวเจ้าของบริษัทผู้บริหารประเทศสิ่งที่ทำให้บุคคลเป็นใหญ่การได้ตำแหน่งอำนาจอยู่ในมือการเปลี่ยนตำแหน่ง นะอันนี้คือความความหมายนะครับของดาวทิพย์โครโนส คราวนี้เนี่ย ดาวทิพย์โครโนสเนี่ยก็ทำมุมร้อย ร้อยแปดสิบองศา กับดาวพุธก็คือเรื่องของการติดต่อแล้วก็ดาวทิพย์เซอุส เซอุสก็คือผลผลิตทิศทาง แล้วก็อยู่ที่ยี่สิบสี่องศาราศีตุลสามแปดทิศปลายอันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีมังกรก็คือแคปริคอนแพ้ภูเขากลุ่มดาวแพ้ทะเลไม่ใช่ราศีมังกร สามารถที่ความหมายว่า งานเก่าเนี่ยดาวเสาร์อะอิทธิพลดาวเสาร์ก็คือ งานเก่าที่คุณทำมานานคุณอาจจะทำสำเร็จ คุณอาจจะขายบ้านก็ได้ขายรถก็ได้ขายกระเป๋าใบเก่า หรือ เอ่อ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางการโยกย้ายที่ประสบความสำเร็จเพราะพุธเนี่ยมันก็คือการเดินทางเสาร์เนี่ยก็คือพุธเสาร์ก็คือการเดินทาง แล้วเซอุสเนี่ยก็คือประสบความสำเร็จ หรือว่าไอเดียความคิดที่เราคิดไว้ มันตอบโจทย์เราได้เราพบกับคำตอบที่เราพึงพอใจ อ่า อันนี้มันก็เลยแบบ เป็นเรื่องราวที่มัน หรือคุณทำงาน ทำงานชิ้นนี้มานานแล้ว ช่วงนั้นงานอาจจะใกล้เสร็จอ่าอย่างนี้ก็ได้ หรือมีคนมาช่วยช่วยเหลือเราอ่า หรือคุณอาจจะได้รับข้อมูลบางอย่างที่ทำให้ความสำเร็จของคุณเนี่ยที่มันยากๆมันมันง่ายลงอ่า แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ่อ เรามาดูอาทิตย์ ที่ก็หมายถึงตัวเราสามีพ่อผู้ชาย อาทิตย์เนี่ย ค่าองศาและอิทธิพลดาวศุกร์ ก็คือเรื่องเงินอาทิตย์ศุกร์แปลว่าได้ความรักได้เงินความสุขใจ แล้วก็ ทำมุมกับดาวอังคารที่อธิบายไปแล้วแล้วก็ทำมุมดาวทิพย์วคนุษ อันนี้ก็จะหมายถึง เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ความตั้งใจเออความตั้งใจที่คุณจะทำเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำงานนี้ให้ประสบความสำเร็จคุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องความสำเร็จตรงนี้เข้ามา แต่คุณอาจจะต้อง เอ่อมุมานะ มีความพยายาม อย่างยิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ ศูนย์รังสีกับดาวพลูโตกับดาวอังคาร ตรงนี้ก็จะแปลว่า ในตำราจะแปลอย่างนี้ผลงานประจำวันอ่า การวางแผนประจำวัน อ่าบุรุษผู้เป็นข้าราชการพลเรือน หรือฝ่าย ปกครอง การวางแผนการทำซ้ำแผนการต่างๆ การจำแนก การอำนวยการ การกระทำหลายกิจกรรมในเวลาเดียวกัน การแบ่งแยกการจำแนก คืออันนี้ก็แบบแบบเป็นเรื่องที่คุณจะต้อง เข้าไปจัดการแล้วทำมันได้ดีอ่า แล้วก็ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพราะว่าได้อิทธิพลจุดเจ้าตาใจดาวทิพย์โคโนส ตรงนี้ในตำรา Uranian ก็จะแปลว่า ชั่วโมงทำงาน ชั่วโมงปรึกษาหารือประจำวัน ความสามารถ แม่บ้าน ผู้นำชั้นยศ ความสัมพันธ์ ข้าราชการ ก็คือเป็นเรื่องราวของเรื่องความสำเร็จที่มันเติบโตมากขึ้นนะเพราะได้รับอิทธิพลดาวตัวนี้พลูโต แล้วก็ อันนี้เราสมการ A บวก B ดาวอังคาร ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์ โคโนส center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสี หรือภาษาอังกฤษจุด midpoint ตรงนี้มาเจออะไร มาเจอจุดเมษศูนย์รังสีกับดาวทิพย์ ตัวนี้โพไซดอนปัญญา จุดเมษนี้ก็คือการเกิด ในความหมายสามารถแปลว่า ในตำราเยอรมันเขาจะ มันเป็นภาษาโบราณนะผมจะอ่านให้คุณฟัง ความเป็นอิสระเสรีทางปัญญา วิธีการปฏิบัติอันสูงส่ง วัฒนธรรมแห่งรัฐ อำนาจของวัด เจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็ กิจกรรมทางปัญญาความสูงส่งทางปัญญา คือมันเป็นลักษณะของการใช้ความคิดอะ แล้วคุณก็จะแบบว่าเหมือนหาทางออกได้เออ นะ แล้วคราวนี้สมการ A บวก B ลบ C A ดาวอังคาร B ก็คือดาวทิพย์ โครโนส C นี่ก็คือจุดเจ้าตาทิพย์ ภาษาอังกฤษเรียก sensitive point ภาษาไทยเรียกว่าจุดอิทธิพล A บวก B ลบ C ดาวสามตัว ตัวนี้มาเจอกับดาวทิพย์โครโนสทำมุมเก้าสิบองศา ความหมายมันก็จะแปลว่า เอ่อ เป็นในเรื่องของ ทรัพยากร เอ่อคำพิพากษา เจ้าหน้าที่รัฐ สื่อพื้นฐานสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่โดดเด่น ก็คือแบบประมาณว่ากิจกรรมที่มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จอ่ะ คล้ายๆคุณอาจจะแบบลงมือทำแล้วมันแบบ ทำผลงานออกมาดี เออหรือแบบมีความก้าวหน้า ลูกค้าพอใจ ความรักที่ดีที่เกิดขึ้น เอ่ออย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้จุดอิทธิพลอีกจุดหนึ่งนี้ก็มาเจอกับ เอ่อตัวนี้ จันทร์จุดเจ้าจันทร์จันทร์สูญสีกับดาวพุธ จันทร์สูญสีกับดาวพุธ เอ่อตรงนี้ก็จะแปลว่า เอ่อ เวลาทำงานประจำวัน ตารางกำหนดเวลา การปรึกษาหารือ การพิจารณา การเขียนจดหมาย ความกระตือรือร้น ปัญญาและความทรงจำอันแจ่มใส และหลักแหลม ตัดสินใจเร็ว ก็คือเป็นในเรื่องของ ดาวพุธเนี่ยก็คือความคิด จันทร์เนี่ยมันก็คือเรื่องของการทำงาน แปลว่าการทำงานของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยก็ได้ คล้ายๆแบบคุยกันรู้เรื่อง ก็ใครกด Subscribe กดติดตาม ขอขอบคุณ แล้วก็ใครกดไลค์มีรูปนิ้วโป้ง การกดไลค์มันจะทำให้คลิปผมคนเห็น ใครกดไลค์ผมขอให้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรัก เรื่องเงินนะ ก็คลิปนี้ฟังหลายรอบมันเป็น มันเป็นในเรื่องของ เอ่อความโดดเด่นว่าคุณได้ดาวทิพย์โครโนส อังคารนี้ก็คือเรื่องของการตื่นเต้น อาทิตย์ก็หมายถึงตัวเรา นะแปลว่าตัวคุณมีโอกาสที่คุณประสบความสำเร็จ มากขึ้น ไม่ว่าเรื่องของความสุขใจเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์ความรัก นะ ก็ สุดท้ายนี้นะผมขอให้พลังที่ดีสถิตอยู่ทุกๆคนขอให้ทุกๆคนฝ่าฟัน ความเลวร้ายความยากลำบากไปได้นะครับ มีเงินเต็มกระเป๋า มีงานที่มั่นคงนะครับ อ่า แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง และมีความรักที่หวานชื่น แล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ